หุบเขาโกลังเคแห่งญี่ปุ่น วันนี้ช่องเมธีเราจะพาจิตใจผู้ชมไปเดินเล่นในหุบเขาแห่งความสงบ เส้นทางที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ ไม่ใช่การเดินทางที่ท้าทายขีดจำกัด ไม่ใช่การปีนป่ายสู่ยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ แต่คือการผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์แบบ บนเส้นทางที่ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับเท้าของเราอย่างอ่อนโยนที่สุด นี่คือหุบเขาโกลังเคในแบบฉบับญี่ปุ่น ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่คนท้องถิ่นรักและหวงแหน ด้วยความเข้าถึงง่ายและความงามที่เรียบง่ายแต่ตราตรึง การเริ่มต้นที่แสนสะดวกสบาย การเดินทางของเราเริ่มต้นจากจุดจอดรถที่กว้างขวางและเป็นระเบียบ ทันทีที่เราก้าวออกจากรถ ความวุ่นวายของโลกภายนอกก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ความสงบ และอากาศที่เย็นบริสุทธิ์ของหุบเขาจะโอบล้อมเราไว้
どうですか？
ทางเดินริมแม่น้ำ เส้นทางแห่งชีวิต เส้นทางเดินเท้านี้จะทอดตัวขนานไปกับแม่น้ำสายหลักของหุบเขาอย่างไม่เคยห่างเหิน เสียงกระแสน้ำที่ไหลเอื่อยๆเป็นเพื่อนร่วมทางตลอดการเดินทาง บางช่วงน้ำอาจใสราวกับกระจก จนมองเห็นก้อนกรวดและปลาที่ว่ายอยู่ใต้น้ำได้อย่างชัดเจน การเดินไปตามริมน้ำทำให้เรารู้สึกถึงพลังชีวิตที่ไหลเวียนอยู่รอบตัว แสงแดดจะลอดผ่านใบไม้ลงมากระทบพื้นทางเดิน เป็นลวดลายของแสงและเงา ที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าโคโมเรบิ มันคือความงามของแสงที่ถูกกรองให้เย็นลง มอบบรรยากาศที่อบอุ่นและลึกลับในเวลาเดียวกัน เสน่ห์ของร้านอาหารข้างทางและสตรีทฟู้ด หนึ่งในความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเดินบนเส้นทางสายนี้ คือการได้สัมผัสกับเสน่ห์ของร้านอาหารข้างทางที่ไม่ได้ตั้งอยู่แบบถาวร แต่เป็นแผงลอยเล็กๆ หรือกระท่อมไม้ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ ร้านค้าเหล่านี้มักจะถูกบริหารโดยคนท้องถิ่นที่ส่งต่อสูตรอาหารกันมาหลายชั่วอายุคน กลิ่นหอมที่ลอยตามลมมาคือกลิ่นของปลาอายุ ซึ่งเป็นปลาที่ถูกย่างบนเตาถ่านอย่างช้าๆ โดยมีไม้เสียบตั้งตรงอยู่ข้างกองไฟ ปลาอายุที่จับได้จากแม่น้ำในหุบเขาแห่งนี้ มีเนื้อหวานละเอียด และถูกโรยด้วยเกลือเพียงเล็กน้อย ความกรอบนอกนุ่มในของมันเป็นการเติมพลังงานที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ถัดไปอีกไม่ไกล เราอาจจะพบกับร้านที่เสิร์ฟวาราบิโมจิ หรือโมจิที่นุ่มนิ่มราวกับเยลลี่ ถูกคลุกด้วยผงถั่วคิมาโกะสีน้ำตาลทองอย่างใจกว้าง ความหวานอ่อนๆ และความหอมมันของถั่ว ตัดกับรสชาติของชาเขียวเย็นๆที่ชงอย่างพิถีพิถัน เป็นการหยุดพักที่ให้ความรู้สึกสบายและผ่อนคลายอย่างแท้จริง การหยุดพักที่แผงลอยเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการกิน แต่เป็นการได้มีปฏิสัมพันธ์สั้นๆกับผู้คน ได้เห็นรอยยิ้มและความภาคภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาทำ มันคือการซึมซับวัฒนธรรมผ่านรสชาติและบรรยากาศ จุดถ่ายภาพที่บันทึกความทรงจำ เส้นทางนี้ถูกขนานนามว่าเป็นสวรรค์ของช่างภาพ เพราะทุกองค์ประกอบถูกจัดวางอย่างงดงามโดยธรรมชาติ มีจุดถ่ายภาพที่โดดเด่นหลายแห่งที่เราไม่ควรพลาด หนึ่ง สะพานโค้งไม้ที่ทาด้วยสีแดงฉาดหรือสีดำเข้ม ซึ่งพาดผ่านแม่น้ำอย่างสง่างาม ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ใบเมเปิลสีแดงเพลิงจะโอบล้อมสะพานแห่งนี้ ทำให้เกิดองค์ประกอบภาพที่ตัดกันอย่างลงตัว ระหว่างความนิ่งของสะพานกับความเคลื่อนไหวของสายน้ำ สอง ป่าไผ่ขนาดเล็กที่แทรกตัวอยู่ด้านหลังร้านค้าบางแห่ง ลำต้นของไผ่ที่สูงฉลูด สร้างเส้นสายแนวตั้งที่ดูมีพลัง แสงที่ส่องลอดลงมาเป็นริ้วๆ ทำให้เกิดเฉาที่ดูมีมิติ เป็นจุดที่เหมาะกับการถ่ายภาพที่ให้ความรู้สึกสงบและลึกลับ สาม องค์ประกอบของน้ำและหิน จุดที่แม่น้ำเริ่มกว้างขึ้น จะมีก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีรูปทรงสวยงามโผล่พ้นน้ำขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยว ภาพของน้ำที่ไหลผ่านอย่างนุ่มนวล สร้างภาพ long exposure ที่สวยงามได้แม้แต่ในแสงธรรมชาติธรรมดา การลงไปสำรวจริมตลิ่งและหาดทราย ความพิเศษอีกอย่างของเส้นทางเดินเท้านี้ คือการมีทางลาดเล็กๆ ที่นำพาเราลงไปสู่ริมตลิ่งของแม่น้ำได้อย่างง่ายดาย นี่ไม่ใช่การผจญภัยที่ต้องเสี่ยงภัย แต่เป็นการผจญภัยของประสาทสัมผัส เมื่อระดับน้ำลดลง เราจะเห็นผืนทรายและก้อนกรวดที่ถูกกระแสน้ำขัดเกลาจนมนและเรียบแน่น หากเราถอดรองเท้าและปล่อยให้เท้าสัมผัสกับพื้นทรายที่เย็นชื้น ก็จะได้รับความสดชื่นจากธรรมชาติอย่างเต็มที่ เราสามารถใช้เวลาในการนั่งหยองหยองและหาก้อนหินที่มีสีสันแปลกตา ก้อนหินที่นี่มีตั้งแต่สีเทาเข้ม สีขาวนวล ไปจนถึงหินที่มีลายเส้นสีชมพูอ่อน การได้หยิบก้อนหินขึ้นมาพิจารณาถึงลวดลายที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานานนับพันปี เป็นการกระทำที่เรียบง่าย แต่ช่วยให้จิตใจเข้าสู่สภาวะแห่งความสงบอย่างลึกซึ้ง นักเดินทางญี่ปุ่นเองก็ชื่นชอบกิจกรรมนี้ พวกเขาไม่ได้ต้องการของมีค่า แต่ต้องการช่วงเวลาที่ได้เชื่อมโยงกับโลกธรรมชาติอย่างแท้จริง อากาศบริสุทธิ์และจุดชมวิวพาโนรามา เมื่อเราเดินไต่ระดับขึ้นไปสู่จุดที่สูงที่สุดของเส้นทาง อากาศจะยิ่งทวีความบริสุทธิ์มากขึ้น กลิ่นหอมของป่าสนและใบไม้ที่ผุพังจะช่วยเติมเต็มปอด ทำให้รู้สึกสดชื่นจนแทบจะรู้สึกได้ถึงการฟื้นฟูร่างกาย ที่จุดชมวิวหลัก ซึ่งมักจะเป็นระเบียงไม้ที่ยื่นออกไปเหนือหุบเขา เราจะได้เห็นภาพมุมกว้างของแม่น้ำที่คดเคี้ยวราวกับมังกรที่กำลังหลับไหลอยู่เบื้องล่าง และเห็นภาพของหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ตามไหล่เขาอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ทิวทัศน์ตรงหน้าจะกลายเป็นพรมหลากสี ตั้งแต่สีเหลืองทอง สีส้มแสด ไปจนถึงสีแดงเข้ม เป็นเวลาที่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นจำนวนมากจะเดินทางมาที่นี่ เพื่อสัมผัสกับความงามที่พวกเขาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของประเทศ เหตุผลที่คนญี่ปุ่นนิยมมาที่หุบเขาโกลังเคแห่งนี้ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งรวมของแนวคิดที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรม ความสะดวกสบายสำหรับทุกคนวัย เส้นทางที่ราบเรียบและปลอดภัยทำให้ที่นี่เหมาะสำหรับทุกคน ตั้งแต่เด็กเล็กที่วิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน ไปจนถึงผู้สูงอายุที่ใช้ไม้เท้า ทุกคนสามารถเข้าถึงและเพลิดเพลินกับธรรมชาติได้โดยไม่รู้สึกเป็นภาระ การให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในแบบที่เรียกว่า วาบิซาบิ หรือความงามที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์ ความเรียบง่ายและกาลเวลา ร้านค้าเล็กๆ แสงเงาที่ตกกระทบ มอสที่ขึ้นตามหิน หรือแม้แต่ก้อนหินที่ถูกน้ำพัดพามา ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจได้พักผ่อน และค้นพบความงามในความธรรมดา การเป็นสถานที่แห่งการพักผ่อนหย่อนใจ หรืออีโคยโนบะ มันคือสถานที่ที่พวกเขาใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ใช้เวลาในการเดินอย่างช้าๆ พูดคุยกันอย่างเงียบๆ หรือเพียงแค่นั่งมองสายน้ำโดยไม่ต้องพูดอะไร การมาที่นี่คือการหลีกหนีจากความเร่งรีบของเมืองใหญ่ เพื่อกลับมาเชื่อมต่อกับรากเหง้าของธรรมชาติอีกครั้ง การเดินทางในหุบเขาโกลังเคแห่งญี่ปุ่น จึงไม่ใช่การท่องเที่ยว แต่เป็นการบำบัดจิตใจด้วยธรรมชาติ เป็นการให้รางวัลตัวเองโดยการก้าวเดินอย่างสงบ สัมผัสถึงความอร่อยของอาหารท้องถิ่นที่เรียบง่าย และเก็บภาพความทรงจำที่สว่างไสวที่สุดไว้ในทุกย่างก้าว มันคือการผจญภัยที่ไม่ต้องการความแข็งแกร่งทางกาย แต่ต้องการความพร้อมของจิตใจที่จะเปิดรับความงามที่เรียบง่ายรอบตัวเราอย่างเต็มที่
ถ้าหากท่านชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมธีกันด้วย ช่องจะอยู่รอดก็ยอดติดตามกับยอดชมนี่แหละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.